สวัสดีครับผ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับการแสดงของโลมาแสนลูกแห่งนี้ค่ะ
ม ว้า
Merry Christmas and Happy New Year 2017.
ว วันนี้ครับมาพร้อมกับเทรนเนอร์สายพันธุ์ครับท่านแรกครับนัททีสุธนีแล้วก็ปราณี
วันนี้ค่ะเป็น snow ค่ะโอ้ไม่ใช่ซานตาคลอส
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งถามจริงๆจากใจเลยไม่ร้อนกันเหรอเนี่ย
โอเคโค้ชสาวซุปเปอร์สตาร์นะคะของเราค่ะโลมาสายพันธุ์อดากัสเองค่ะ
Okay, first of all, I would like to do our superstar to you start from.
และนำมาก่อนค่ะคนแรกค่ะคิซี่ค่ะตามด้วยน้องคริสตาสุดท้ายค่ะน้องยายาค่ะปรบมือดังๆต้อนรับค่ะ
Yeah, เยี่ยมมาก
ขอบคุณค่ะ
แต่งตัวก็ดูเทศกาลเลย จับมือ shake hand หน่อยขึ้นมา
Greeting trainer by handshake สวัสดีครับสวัสดีค่ะ Xin chào Namaste
นอกจากความสามารถในการจับมือแล้ววันนี้ เรามีเรื่องของมายากลมาฝากกัน
ว้าวช่วงนี้จับตาดูให้ดีค่ะ Look at the ball. The ball disappear in the air. Oh.
เยี่ยมเย้ชวับมา สุดยอด
นี่คุณ
ครับ
วันนี้วันคริสต์มาสนี่
คิดมาก
สวมแว่นกันหน่อย มีหมวกซานตาคลอสด้วย
อ๋อ เดินแบบเดินแบบ
ใช่
เลิกเต้นแล้วไปยืนตรงนู้น
เสียงปรบมือตามจังหวะเสียงเพลงค่ะ Hey everybody please put your hand. วันนี้ซานตาคลอสของเราบอกว่ามีแต่รอยยิ้มมามอบให้
นอกจากความสามารถในการเดินแบบนี้แล้วนะเดี๋ยวสักครู่ครับเราจะให้เขามาโพสท่าโชว์ด้วย
เตรียมกล้องถ่ายรูปไว้ให้พร้อมค่ะ Ladies and gentlemen, please stand by your camera or your mobile phone. Hey เอามาเลยจ้า come on มาเลยเลยจ้าเลยจ้าเลยน่ารักมาก
มาแล้ว
โอเค พร้อม โพสเอาโชว์ปรบมือให้ด้วยค่ะ
เย้
Please put your hand
เยี่ยมมาก
ขอบคุณค่ะ
เอาแล้วนอกจากความสามารถในการเดินแบบแล้ววันนี้เรามีอย่างมาฝากกันครับผู้ชมครับมันเป็นเรื่องของการ
จ้ะ
burn แคลอรี่นะฮะ
โอ้มา exercise กันหน่อยดีกว่า พร้อมแล้วเป็นเวลาการเล่นห่วงฮูลาฮูปค่ะ They will show you how to play hula hoop rolling and dancing.
现在还铁跟瓦图热钱，赶紧赶快上个位。
เสียงปรบมือดังๆตามจังหวะเสียงเพลงค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมมาก
Everyone, please put your hand in time to the music.
เร็วมากเร็วมาก
โอเค เอามาส่งคืนครับกลับมา
เรียกว่า control ได้เยี่ยมมากๆเลยทีเดียวนะคะไม่ร่วงไม่หล่นเลยเจ๋งมากๆค่ะส่งคืนกันหน่อยค่ะ Shall we give them a big big hand ปรบมือดังๆให้ด้วยค่ะ Thank you.
เอาละมาอีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่ง
ทำอะไรคะคุณ
วันนี้เรื่องราวของการเล่นกระดานโต้คลื่นแบบจำลอง
โอเค ไปทดสอบความเร็วความแรงค่ะ Surfboard Competition On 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 on.
ชุดส่งคืนไม่มีใครปรบมือให้เขาหน่อยเลยครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ谢谢 Thank you.
เรามาดูการ balance สิ่งของกันสักนิดนึง โอ้โหตัวมันใหญ่กว่าตัว
Okay, balancing fish rod on their mouth. 现在海豚的大小， everyone, please clap your hands. No.
เอามาส่งคืนกลับมาแล้ว
นี่ส่งรอยยิ้มหวานๆกันเลย วันนี้คอนเซ็ปต์ของเราค่ะ Sweet Smile Safari 请各位鼓掌鼓掌。谢谢。
เฮ้ยเสมออ๋อแซนต้า
ไม่ใช่ซานตาคลอส
พี่ขอโทษเฮ้ยต่อไปทำอะไรอะ จับสัมผัสบอลลูกกลางอากาศเอาลงเร็วขึ้น
ฮะ
เอาลง
เอาลง โอเค
ไม่ยากไอเรื่องเอาลงขอให้บอก
Down down no no no
ลงลงลง ลงลง
เดี๋ยว
ว้า
เดี๋ยวมันขึ้นแล้วเอาลง
เฮ้ยผิดอันอันนี้ โอเค
โอเค พร้อมไหมเอ่ย พร้อมแล้ว Let's take a look. Dolphin will jump to touch the ball in the mid-air. Jumping and touch it.
เย้
สุดยอด
อันนี้มี2ลูกครับลงมาพอดีเลยนับ1 ถึง 3พร้อม1 2 3 go ไป
Everyone, keep an eye, special action.
ว้าว
Bravo. すごい
เอางี้ผมมีความสามารถอยากมาฝากกันครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าโลมาเนี่ยสามารถร้องเพลงได้
อ่ะ
จะร้องได้ดีขนาดไหน
นี่
อกหักเหรอเราอ่ะ
ฮะ
<laughs> ฮะร้องเพลงเหรอ
มาวันนี้ Jingle bell Jingle bell
จริงป่ะ
จริง
ไป
โอเค They will sing a song for everyone. Jingle bell song. Yeah, Jingle bell.
เฮ้ย ลงมาป่วยเลย ลุกนะ
Hey,
ฮะ
they time for singing, not sleeping.
นี่
Wake up.
ดู เอ๊ะ
ลุกลุกเลย
ทำไมรถก็มีให้ดู เฮ้ยรถมันมากับหัวหมาเฮ้ย
Oh my God, someone is wrong side. ใครจะไปอ่านออกละคุณก็โอ้
บริษัทลงทุนกับชุดไปเท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวต้องล็อกไว้
หลุดแล้วเนี่ยไม่ทันอะไรเลย
Okay, I'm so sorry, one more time.
1 2 3 go.
ปรบมือมาคาราโอเกะด้วยค่ะ
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
วันหลังดูดีๆเข้าใจป่ะไปกลับบ้านจะบอกโว้ย
จ้า โอ้ my god
โอ้โห
ตายแล้วสงสาร
อย่าต่อยใจ
จ้า
มันอยู่ในสภาวะทิ้งตัว ดูดีๆวันหลังเดินโอ้ย
แล้วต่อ
มันเก็บทุกเม็ด ถึงว่า
เดี๋ยวจะ
ส้มถึงติด ว่าไงน้องสาวใหญ่
นี่ มาทางนี้คนตามมาทางนี้ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้ตามโชว์เครื่องเสียงมาแล้วใช่ไหม
ใช่
ช่วงนี้เดี๋ยวมาโชว์ความรักความพันระหว่างโลมากับเทรนเนอร์กันบ้าง
ทำยังไง
ฮะทำอะไรตบอกดีใจ อ๋อให้โลมาหอมแก้มเทรนเนอร์ค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้ลงมาหอมแก้มโชว์นะครับพร้อมแล้ว one two three come on ขึ้นมา
Wow! Extend the love trainer by kissing very lovely.
มานี่ตัวกลางตัวกลาง
海豚亲吻训练สิ เฮ้ยมา โอ้ mouth to mouth
Mouth to mouth เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
จริง
ขอดู1 2 3 come on
mouth to mouth
ชุบปะแม่
ว้าว so sweet
เฮ้ย อันนี้ธรรมดา
จ้า
น้องผมได้ไหม
โอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวอันนั้นมันหัว
พิเศษพิเศษ ได้เหรอ
โอเค number one sure
one two three ชุบ
up and kiss อ่ะ up and kiss อ่ะ
ชุบ เฮ้ยน้อยใจทำไง take care ปั๊บนี่เอาใจปั๊บน้ำลูบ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 ตอบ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 
นี่โอ้โห กินมาสาด ไอ้หมอโอ้ว้าว
เออ โอเคแป๊บนึงอาจจะตกใจหมวกได้เอาหมวกออกเอาหมวกออก
จ้ะ ไม่ใช่อ๋อโอเคโอเค
เอาหมวกออกเดี๋ยวพี่ใส่ให้
ถอยกันรอบหนึ่ง
พร้อม one two three ชุบ
Up and kiss อ้าว
เดี๋ยวอีกสักรอบได้ไหม1 2 3ชุบหัวต่ำๆเลย เอาเฮ้ยจะเดินลงไปทำไม
เร็วพอแล้วอย่าไปหัวเราะเขา
โดนไปทำอะไร
พอแล้ว
เฮ้ย
No.
แป๊บนึง พี่กำลังถามมันอยู่ว่ามันโดดลงไปทำไม หมดเลย ซิบมักดิ เขาบอกไม่ชอบ
เอาชอบใครอะคุณ
อยากหอมแก้มสาวๆสวยๆด้านบน
เอ้ยไม่เชื่อหรอก
ไปถามเลย
โอเคยาย่า Are you ready to kiss some people that kiss ตลอดที่ว่าเสียเสียหาผู้หา ว้าวโอเคพอแล้วพอแล้ว stop stop
Okay, next one, I need to know what you enjoy what your previous one we have something enjoy the show.
我要三个人海豚亲吻
ตอนนี้เราต้องการผู้ร่วมสนุกสามท่านนะที่จะให้เรามาเราเนี่ยหอมแก้ม
ใช่แล้วค่ะ
เป็นตัวแทนจากทั้งเวทีเลย
ถูกต้องค่ะช่วงนี้ไปชมภาพกับคุณมาเชล เสียงปรบมือมาค่ะ พี่สาว hand
เย้
Signal by nature โดยธรรมชาติเป็นการเตือนภัยนั่นเองนะคะ เวลาโลมาเห็นศัตรูว่ายน้ำใกล้เข้ามาค่ะ เขาจะใช้ครีบหางตีน้ำแรงๆแบบนี้เป็นการเตือนภัยเพื่อนในกลุ่มให้ว่ายน้ำหนีนั่นเองนะคะ โลมาจะเป็นสัตว์เลือดอุ่นเลี้ยงลูกด้วยลมหายใจที่ปอดค่ะ ตั้งท้องนานประมาณ 12 เดือนนะคะ หรือว่า 1 ปีค่ะ ออกลูกเป็นตัวครั้งละ 1 ตัวนะคะ Dolphin is a mammal. Gestation is 12 months with one newborn each time.
สวัสดีครับชื่อคุณอะไรครับผม คุณเนยฮะด้านนี้เลยครับ ตัวแรกเลย
ปรบมือดังๆต้อนรับด้วยค่ะ
เดี๋ยวรออีกสองท่าน
จ้ะ
แป๊บหนึ่งกำลังแต่งหน้าทาปากอยู่
ได้เลย ฮะ อาหารการกินของโลมาคือปลาทูสาวปลาทูแข็งเองนะคะ Their favorite are tuna or sea fish. พวกเขาค่ะไม่มีจมูกค่ะ แต่ว่ามีรูหายใจนี่นะคะ อยากรู้ใช่ไหมคะอยู่ตรงไหนนี่เลยบริเวณหลังศีรษะของเขาเองนะคะ
เขาไม่ได้อยากดูครับ
ค่ะ
เขาอยากรู้คุณพูดอะไร สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวด้านนี้เลยครับผม สวัสดีครับ ตัวสุดท้ายเลยนะครับ วันนี้มีสามท่านครับที่มาร่วมสนุกกับเราในวันนี้ครับ ก็วันนี้นะครับท่านใดที่ไม่ได้ขึ้นมาก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ เดี๋ยวจบการแสดงครับ สามารถที่จะถ่ายรูปคู่กับโลมาได้
ใช่แล้วค่ะ ทั้งสามท่านค่ะรบกวนก้มลงนิดนึงค่ะ โอเค
พร้อม
one two three up and kiss นี่น่ารักไหมคะถ้าน่ารักขอเสียงปรบมือดังๆให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
คุณเนยครับมีของที่ระลึกมอบให้ครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณมากครับมีของที่ระลึกมอบให้ครับผม ขอบคุณมากมากเลยครับผม
และขอเสียงปรบมือสามท่านอีกครั้งค่ะ
และแล้ว
จ้ะหอมแก้มสาวแล้วลงมารู้สึกฟินไปเลยค่ะนี่อาการฟินกับ tail walk
เทวอล์ก
ใช่แล้ว
เดินด้วยหาง
เท่ที่
อ๋อขี้หาง
หางถูกต้อง
โลมาเที่ยวว่านหางจระเข้ เอาละต่อไปนี้ครับคือการว่ายน้ำท่านี้ครับ เราเรียกว่าเป็นการว่ายน้ำคู่กันครับพร้อมแล้วไปเลย
Wow, they are executing.
ว้าว
Jack and Rose. น่ารักที่สุด Very lovely.
นี่ เฮ้ยแป๊บหนึ่ง
จ้ะ
หนูจ๋าทำไมไอ้นู่นมันเปียกน้ำอ่ะ มันโดดลงไปทำไมอ่ะ อ๋อมันร้อน
อ่ะช่วงนี้มาดูเวลาของการเล่นกีฬากันบ้างดีกว่า Sport time they can play soccer. Kick the ball out of the pool. One, two, three, yeah!
เย้ เอาใหม่ใหม่อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
พร้อมไหมเอ่ย
พร้อมไปหนึ่ง เย้
ว้าวสุดยอดสุดยอด海豚听就是啊很好ความสามารถเขายังไม่หมดค่ะชุดต่อไปนี่เลย เดี๋ยวเรามาดูโลมาบินกันบ้าง
เฮ้ย โลมาบินไม่ได้
ไม่ได้คนนี่วันนี้จะมา test ตัวกระโดดลอดห่วงให้เราได้ชมกันค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวเราให้โลมาสองตัวครับกระโดดรอบหัวนะพร้อมแล้ว Dolphin jump to roof 1 2 3 come on
现在海豚跳芊芊一二三
แหมสุดยอด
เร็วมาก
เป้สเปอร์ ไปโชว์พี่หน่อย
จ้า
เดี๋ยวดูน้องผมเป้สเปอร์
โอเค จัดมา come on
นี่
โอเค Up and dancing show.
พร้อม
Woo! เสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
Thank you.
ท่านผู้ชมครับวันนี้เรื่องราวของโลมาครับยังไม่จบลงเพียงเท่านี้นะครับแต่ว่าวันนี้ขออนุญาตครับให้โลมาสามตัวนี้กลับไปพักผ่อนด้านหลังก่อนนะครับ
ใช่แล้วค่ะเรียกว่าเป็นโลมาสายพันธุ์อดากัสนะคะเป็นโลมาชนิดปลาขดสายพันธุ์เล็กนั่นเองนะคะช่วงต่อไปผู้ชมคะเรามีหนึ่งสายพันธุ์มาโชว์ผู้ชมให้รับชมกันเรียกว่าจัดเต็มนะในการแสดงแห่งนี้ค่ะ Ladies and gentlemen, please remain seated. This show is not over. Let us second part of the show. We're proud to present the biggest bottlenose dolphin.
และทีนี้ครับพาทุกท่านไปสัมผัสกับโลมาสายพันธุ์ใหญ่เรียกว่าประตู dolphin
We get along with the trainer, Mr. Warren, Mr. Waterwood, and Mr. Sangwa.
โอเค มากันแล้วทั้งหมด6ตัว
ใช่แล้วค่ะ
อันดับแรก
เดี๋ยวเราไป
กระโดดโชว์ตัวไหม
ได้เลยแต่เสียงฮือฮากันสักนิด
เริ่ม one two three go
Let's send the water to reach you.
เสียใจหายทุเรียนเขาก็เที่ยวกัน
ไปเรียกเสียงฮือฮาทางด้านซ้ายมือจ้า
One more time.
ใจไหลอีชิว
สุดยอด
เอ้า ทางด้านนู้นไหม
พอแล้ว
อะไร
อันนี้ เดี๋ยว
จ้ะ
ให้แบบว่าจับมือ shake hand ได้ไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวเราเรียกให้ดูซิว่าตัวใหญ่ตัวโตจริงๆแล้วก็ตัวใหญ่ขนาดไหนค่ะ
อ๋อ
โอเค
เอาละพร้อม นับ1 ถึง 3นะ1 2 3ขึ้นมา shake hand
ว้าว น้ำหนักประมาณ 500 กิโลกรัมค่ะ Body weight about 500 กิโลกรัม
อ่ะต่อไปไปโชว์ตัวด้านซ้ายมือก่อน
จริงปะคุณ
ฮะ
ไปจริงไหม
ไปเลยหมดเลย
ฮะไปหมดเลยฉันไปด้วย
เดี๋ยว
ฮะ
โลมาอย่างเดียว
โอเค everyone this way, show your hand please. โชว์มือขวาค่ะ
ว้า
and say hi.
ว เขาบอกว่าโลมาเนี่ยสามารถบำบัดโรคได้ครับ
ใช่แล้ว
อย่างเช่นโรคออทิสติกในเด็กเนี่ยเด็กที่มีพัฒนาการทางสมองที่ช้า
ค่ะ
แต่อยู่กับโลมาปุ๊บเนี่ยพัฒนาการสมองจะเร็วขึ้น
ใช่แล้ว
เราเอาสามารถเนี่ยเอาโลมาไปบำบัดโรคได้ขวามือกันบ้างดีกว่าครับ
ได้ค่ะ โอเคทางฝั่งที่ท่านอยากชมไหมคะขอมือหน่อยค่ะ Everyone you like to see them? Show your hand please and say hi.
ว้าว
ไปส่งรอยยิ้มหวานๆกันเลย
โอเค อ่ะ มากลับมาเชิญเฮ้ วันนี้
จ้ะ
ต่อไปคือคุณจะโชว์แล้วใช่ไหมใช่ใช่ป่ะโอเคก่อนจะไป เอาปลาให้ลงมาก่อน แล้วก็ล่ำลาส้มบอกส้มจ๋าพี่ลาก่อน
โอเค เขาบอกว่าเรามาว่ายน้ำเร็วมากค่ะโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ113 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะเดี๋ยวเราดูว่าเร็วแรงจริงแค่ไหนกับช่วงนี้ค่ะ Water Speed Show
ทั่วไปแล้วพวกผม เฮ้ย โอ้
Everyone standing by.
พี่
ไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ยเด็ก ไม่ช่วยน้องเลยเหรอ โอเคขึ้นมา รับรองท่านผู้ชมครับไม่เจ็บ
โอ้ เจ็บนะเจ็บ
โอ้มึงเลยขนาดนี้ขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชมครับขอเสียงปรบมือแรงๆกับเขาสักนิดนึงครับผม
ขอบคุณค่ะ
เด็กๆในสังกัด
โอเค
ไอ้มาเนี่ยเดี๋ยวพี่ช่วยเอง
ดีมาก Help him
ช่วยเหรอ
จ้ะ
สบาย
By hand
ลงมาปั๊บแหม
จับมือขึ้นมา
บอก
hand yes
นี่เป็นไงล่ะนี่เจอตัวพอดีเลย
ช่วยไหม
อะไร
Release the hand.
พี่ดึงมือใช่ไหม
Hand, no hand.
โอ้โห พี่ดึงผมไง ฮะ ดึงเลยป่ะอ๋อ
ไม่
โอ้
ต้องช่วย
ตกใจตกใจ
อ่ะคุณผู้ชมค่ะรวดเร็วไม่แพ้กันเลยนะคะช่วงนี้ลงรอยพระเอกมาค่ะกับเจสซี่โชว์
ว้า
เย้
ฮ่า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 
โรงขากลับค่ะ U-turn นี่ Super Hero Iron Man โอ้โหเท่มาก
ว้าวเฮ้ยเดี๋ยวจะทำอะไรจะโชว์เหรอมั่นใจ เอามันธรรมดาไปโอ้ยสุดยอดเลยคนนี้
เดี๋ยวคุณคุยรู้เรื่องเหรอ
ภูมิใจนำเหนอ
โอเค Ladies and gentlemen, please stand by your camera for this action. เตรียมกล้องถ่ายรูปไว้ให้พร้อมค่ะ ตรงกลางค่ะ Center point 1 2 3 rocket shoot.
ว้าว yeah
สุดยอด Awesome เจ๋งมากเจ๋งมากชุกเรียมุมซ่า เรียกได้ว่าแต่ละ action นะคะฝึกฝนฝึกซ้อมได้ยากมากๆเลยทีเดียวนะคะ
ไอ้ come on สุดยอด give me five
โย่
ว้าว
คุณไปหันมองเขาทำไม
เฮ้ย ฝั่งนี้ ไม่น่าเลย
ไปแกล้งเขาทำไมคุณ
มันจะรออยู่แล้ว
ช่วงนี้ดีกว่าคุณคะ
ไป ไอ้ลูกหล่อไปโชว์ตัวด้านหน้า กินครีมมาแล้วก็ไปด้านหน้า
โอเค ไปค่ะส่งรอยยิ้มเป็นของขวัญวันคริสต์มาสกันสักหนึ่งนะคะ และขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพวกเขาทางด้านหน้าด้วยค่ะ มายังมายัง มาแล้ว มาแล้วเย้
เย้ ว้าวสุดยอดเลยครับท่านผู้ชมครับเราจะเห็นได้ว่าโลมาสายพันธุ์นี้ครับตัวใหญ่ครับความยาวตัวตอนนี้อยู่ประมาณสัก4 เมตรถ้าเมื่อไหร่โตเต็มที่เนี่ยความยาวเขาจะเพิ่มขึ้นไปถึง
7 เมตรเลยทีเดียวนะคะน้ำหนักตัวนี่ประมาณ
ถั่วต้ม
700 กิโลกรัมได้ถ้าเติบโตเต็มที่นะคะ
ใช่แล้ว
หลายๆท่านบอกว่าอยากถ่ายรูปกับโลมาแบบใกล้ชิดอยากสัมผัสน้องโลมาของเราวันนี้ติดต่อได้หลังจบการแสดงค่ะ เรามีโปรโมชั่นมอบให้กับวันคริสต์มาสปีนี้เลย
เราสามารถจับตัวเขาได้แบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่แล้ว จับดีๆโอ้ยไม่ใช่คุณ
ปิดตา ไปเร็ว
Okay, ladies and gentlemen, if you would like to take photo with the dolphin, you can touch, you can hold, you can kiss the dolphin. Please contact after show. We have special promotion for you one Christmas Day.
เอาละกลับมาแล้วพวกเขาเป็นตัวแทนจากโลมาครับมีอะไรมาบอกผู้เกียรติทุกท่านครับเชิญเลย
Come to finally, they have something to tell you. They want to wish you have a nice day and see you again.
บอกว่าบ๊ายบายแล้วก็จากนี้ครับขอให้กับทีมงานนักแสดงทั้งหมดอีกหนึ่งครั้งครับเริ่มต้นจากเพื่อนคนแรกขอเสียงปรบมือดังๆคุณปราณีสังวานวรวุฒินาทีวันนี้คนสุดท้ายคุณนาทีโลมาโชว์บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ